นะครับผมจะพามาชมรถ7ที่นั่งราคาไม่ถึง 300,000 บาท ใช่ครับฟังไม่ผิดหรอกครับ ราคาไม่ถึง 300,000 บาทครับ กับเจ้า isuzu mu-7 นะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 05 เดี๋ยวไปชมสีสันรอบๆคันกันครับ สีสันรอบๆคันนะครับ ก็สวยงามครับ เงาวับทั้งคันเลยนะครับ ได้เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับ สีเทาดำนะครับ มาครับเดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ ภายในคันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับ จะเป็น airbag ครับ airbag จะมีมา2ลูกนะครับ ด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งนะครับ จอวิทยุนะครับ เปลี่ยนมาใหม่แล้วเป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ ของ Pioneer เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาไม่ถึง 300,000 บาท ท่านได้เกียร์อัตโนมัติ ผมถือว่าท่านคุ้มมากเลยนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับ สวยสะอาดไม่มีขาดเลย เดี๋ยวไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ กว้างขวางครับดูนะครับ legroom นะครับโอ้โห มีช่องว่างมากๆเลย ส่วน headroom ก็สูงสบายนะครับ นั่งไม่อึดอัดแน่นอนครับ และคันนี้นะครับ ได้แอร์เพดานนะครับ เย็นทั่วทั้งคันแน่นอนครับ